Okay.
โอ้โห ตัวนี้เป็นกิโลนะเนี่ย ปูยักษ์ แหมดู ใหญ่มาก ดูเปรียบเทียบ ไฟแช็ก กับกล้าม โอ้โห ใหญ่จริงๆ ไม่เคยเห็นใหญ่ฮะเนี่ย ดุด้วยนะ โอ้โห ชูกล้ามนั้น ใหญ่มาก จะปีนออกจากถังแล้วเนี่ย ใหญ่มาก ดูไฟแช็กเหลือนิดหนึ่ง